อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาเด้อค่ะพี่น้องฮอดเถียงละจ้า ใกล้จะ8 โมงเช้าละค่ะของวันจันทร์ที่ 18 กันยายน 66 นะคะ มาเบิงไก่เบญจะกับหมูเล่าคือเก่าค่ะพี่น้อง แล้วก็สำบายดีเด้อค่ะฮอดเถียงนาน้อยแล้ว จ้ะ ไก่เบญจะกับผองเพื่อน เอิ้งขวาง เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้พวกหนูนะ โปเต้อย่าเพิ่งดื้อนะ นี่จ้ะ นับเบิ่งก่อนเหลือคือเก่าบ่5 10 15 20 23ต่อเก่าค่ะ23ปูตี อันคนนี้นี่ไล่ไก่กะจริงเด้ค่ะมีแนวสิเว้าสู่ฟังโปเต้นี่ไล่ไก่กะจริงแต่ว่าบาดย้ำเขาเอาเข่าให้เพิ่นกินนะไก่ไปจิกนั่นบ่กล้าไล่เขา <laughs> พี่น้องคะก่อนอื่นก็ฝาก กดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เนี่ยได้จ้ะ กิ้งกิ้งกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง โปเต้เดี๋ยวแม่เอาให้กินแล้วลูกเด้อ ตอนมันหลายๆนั่น ไก่สีคล้ายๆยังเสียจ้ามีอยู่ 3-4 ตัวบักเถิก สีคล้ายๆเบญจะนี่เนาะค่ะ วัดที่นี่มัน ตายเบิดค่ะบ่เห็นซาก โปเต้พาหมูมาไล่ ติ้งติ้งเอ้ยกวาง เดี๋ยวแม่เอาอาหารให้นะ แม่ถ่ายคลิปไก่ก่อน เป็นวุ่นวายบอค่ะพี่น้อง ผู้โตนี่ก็มีหลายสีคือกันค่ะนี่ งามบอค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็สังเกตใกล้ๆขาเหลืองอุยหุย งามคือกันค่ะนี่ หลายสีคล้ายๆเบญจะเลย1 2 3 4 5ก็สิบ่หาสีคือเบญจะบ่ค่ะเต้อย่าเฮ็ดไก่แม่ลูกอย่าเฮ็ดไก่แม่ ดับไปหลายแล้วเหลือแค่23ตัว อย่าเฮ็ดไก่เด้อลูกเด้อ งามคือเบญจะเลยค่ะพี่น้องตัวนี้ คล้ายๆกันเห็นบ่คะ คล้ายๆกันกับเบญจะ เบญจะมาแล้ว <laughs> ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องได้รับความขอบคุณ ขอขอบคุณมากนะคะ ที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์จ้า พบกันใหม่คลิปกวางค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเป็นคลิปกวางนะคะ วันนี้วันที่ 18 กันยา ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า ขอให้พี่น้อง FC ที่รับชมอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย บ๊ายบาย